แต่งตั้ง ไหมไทย ดีกรีอักษรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรับตำแหน่ง MUT Samut Songkhram 2024 ลงเวทีชิงตั๋วไปจักรวาล นายสิริศักดิ์ สิริมังคลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม และคุณปิยาพรแสนโกสิก แม่ปุ้ย กรรมการผู้จัดการบริษัท TPN Global จำกัดผู้ถือลิขสิทธิ์เวที Miss Universe Thailand และนางสาวปุณิกานักริตนผู้อำนวยการกองประกวดระดับจังหวัดสมุทรสงครามร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัว นางสาวไหมไทยสุริยยันยง Miss Universe Thailand สมุทรสงคราม MUT Samut Songkhram 2024 ผ่านระบบการแต่งตั้ง โดยมีนางสาวฉัตรนลิน โชติจิรวราฉัตรรองอันดับ1 Miss Universe Thailand ปี 2023 และ Miss Universe Thailand 2024 จากพระนครศรีอยุธยา นนทบุรี และอุตรดิตถ์เดินทางมาร่วมงานครั้งนี้ด้วยณห้องประชุมโรงแรมริเวอร์ตันจังหวัดสมุทรสงคราม นางสาวปุณิกานักริตนผู้บริหารร้านปูเป้ออร์แกไนซ์เวดดิ้งฟลาเวอร์เพชรบุรีในฐานะผู้อำนวยการกองประกวดระดับจังหวัดสมุทรสงคราม City Director และนายอนุชา แก้วจินดาผู้จัดการกองประกวดเปิดเผยว่าการทำหน้าที่คัดเลือกนางงามในระดับจังหวัดเข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand ปี 2024 เป็นเรื่องท้าทายและต้องทำการบ้านอย่างหนักเนื่องจากเป็นเวทีคุณภาพระดับสากล ซึ่งคัดเลือก Miss Universe Thailand สมุทรสงครามปี 2024 ที่ได้รับลิขสิทธิ์จังหวัดสมุทรสงครามมานั้นได้ใช้วิธีการแต่งตั้งโดยทีมงานลงมติเป็นเอกฉันท์แต่งตั้ง น้องไหมนางสาวไหมไทยสุริยยันยงนิสิตคณะอักษรศาสตร์ ภาคอินเตอร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand สมุทรสงครามปี 2024 เนื่องจากน้องมีคุณสมบัติตอบโจทย์เวที Miss Universe Thailand ที่จะเฟ้นหาตัวแทนไปประกวด Miss Universe และยังเป็นลูกหลานชาวจังหวัดสมุทรสงครามโดยแท้จริง ด้านนางสาวไหมไทยสุริยยันยง Miss Universe Thailand สมุทรสงครามปี 2024 ได้กล่าวขอขอบคุณผู้อำนวยการกองประกวดระดับจังหวัดสมุทรสงครามและทีมงานที่มอบโอกาสนี้ให้ทำให้ได้ก้าวออกมาจาก safe zone แม้ว่าจะมีประสบการณ์การประกวดมาตั้งแต่เด็กแต่ยังไม่กล้าที่จะเข้าร่วมบนเวทีที่ยิ่งใหญ่อย่าง Miss Universe Thailand ส่วนการเตรียมตัวประกวดครั้งนี้ได้ทำการบ้านหนักมาก ต้องคอยติดตามข่าวสารทั้งในบ้านเราและต่างประเทศ และต้องทำความเข้าใจบริบทของเวที Miss Universe Thailand และเวที Miss Universe รวมถึงการตีโจทย์คอนเซปต์การประกวดในปีนี้คือ Beyond Universe เหนือกว่าคำว่าจักรวาล โดยลองตั้งคำถามกับตัวเองเช่นจักรวาลมีความสำคัญอย่างไร มีอะไรบ้างที่เหนือกว่าคำว่าจักรวาล แล้วสิ่งที่เหนือกว่าจักรวาลมีคุณค่าต่อส่วนรวมอย่างไร ในเบื้องต้นตัวเองได้เปรียบจักรวาลคือบ้าน Miss Universe Thailand แล้วเราจะมีส่วนช่วยในการสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างยั่งยืน ให้กับบ้านหลังนี้ทั้งในระดับประเทศและสากลได้อย่างไร สิ่งสำคัญคือต้องไม่สร้างความกดดันให้ตัวเอง จะมองโลกในแง่ดีด้วยการเปลี่ยนเป็นพลังและแรงจูงใจ คิดเสมอว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้พัฒนาตนเองให้มีคุณค่า สำหรับบรรยากาศการแถลงข่าวได้มีตัวแทนจาก 3 จังหวัดคือ 1 หมิวลลิตาหงสมัต MUT พระนครศรีอยุธยา 2024 และนายวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์ CD จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 2 น้องพิมลลนา สิริบุญญากุล MUT นนทบุรี 2024 และคุณวรางคณาอุเทนสุด CD จังหวัดนนทบุรีและ 3 เอรี่ฤษพัฒน์คุณปลื้ม MUT อุตรดิตถ์ 2024 และคุณโอ๊คณัฐนันท์อ่ำเมือง CD จังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมผู้สนับสนุนและตัวแทนสื่อมวลชนเดินทางมาร่วมงานอย่างคับคั่ง